สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้านไทย มีขนมเยอะแยะเลย มีข้าวเกรียบกุ้ง ของ ของกิน ของเล่น ของกินเด็ก อันนี้เป็นพวกโมจิ มีทุกรสเลย นี่กระเป๋าสานก็มี กระเป๋าสานก็มีจ้ะ อันนี้พวกข้าวสาร เรามาดูของแช่แข็งกัน นี่ปาท่องโก๋ก็มี อันนี้มีแหนม อันนี้แหนม หมูยอ ลูกชิ้น แผ่นปอเปี๊ยะ อันนี้มีปลาร้า มีปลาร้านางฟ้า อันนี้ของอะไร สุนารี อันนี้เหรอ อันนี้รสแซ่บ น้ำปลาร้า อันนี้ผัก มีชะอม ต้นหอม อันนี้คะน้า อันนี้คะน้า ยอดกฐิน ถั่วฝักยาว อันนี้มะละกอจ้า พริกสดกิโลนึง มะม่วง ฝั่งนี้มีมะเขือ เห็ดหูหนู มะกรูด มะกอก ขมิ้น ข่า มีครบเลยจ้า ถั่วต้มก็มี มีพวกเส้นหมี่เหลืองก็มี ฝั่งนี้เป็นขนม ขนมมะยงชิด อันนี้ปลาร้าบองแมงดาของเอกชัย เผือก <laughs> มาดูตะไคร้ ตะไคร้ อันนี้มังคุด มังคุด กระเจี๊ยบ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ มะขามป้อมเหรอ มะขามป้อม อันนี้พวกซอส เยอะแยะเลย น้ำปลา อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย น้ำปลาของยี่ห้อนี้อร่อยกิน กุนเชียงก็มี หน่อไม้กระป๋อง หน่อไม้ดอง ผักกาดดอง เห็ดเผาะ อันนี้พวกเครื่องปรุง พวกทำไอ้ไส้กรอกเหรอ ไส้กรอกอีสาน มาล่าก็มี อันนี้ อันนี้ใบยะนางผงก็มี อันนี้ผงทำหมูแดง อันนี้พวกเครื่องแกง อันนี้เห็ดหอม อันนี้พวกแป้งโกกิ พริกแห้ง อันนี้พริกแห้ง พริกแห้ง อันนี้แป้ง พวกแป้งทำทำขนม ขนมครก หรือทำขนมชั้น อันนี้ อันนี้บัวลอย แป้งทำบัวลอย กล้วยทอดก็มีสาคู อันนี้ขิงดอง ผักกาดดอง ไข่นกกระทากระป๋อง เฮลูบอยก็มี อันนี้มาม่า แถมนี้มาม่า อันนี้แถมมาม่า อันนี้เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยว ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ